แก๊งมึงอ่ะกลับไปปรับไอ้นั่นหน่อยการ์ดจอกลับ
เอากูตอบไปสัตว์เริ่มไม่ไหวแล้วเฮียมา
มึงปรับเหมือนอาเธอร์ดิเทียบอาเธอร์ปรับให้อ่ะเมื่อกี้ กลับไปปรับเหมือนเดิมอ่ะมันไม่คีเลย คีแต่ว่ามัน
ครับ ถ้ากูจะตายครับ
มีหมอ
ไอ้เหี้ยมาโคทิกใหม่
ที่ว่าพันยา
ไม่ปั๊มยาเปลืองของขี้เกียจ
หมอครับชุบหน่อย
มาโคทิกใหม่เหรอ เพื่อน
รถถอยรถชนครับ
เฮ้ย
ฉีดยาให้ผมด้วยครับ
ฉีดยาได้หมอฉีดยาได้
เดี๋ยวด้วยครับเดี๋ยวด้วย ขอบคุณนะครับ อ๋อคุย ครับ
ครับ
เฮ้ย ยิงซ้ายอะไรน้อง
เขาถามว่าจับคู่ไหมแบบลุกนั่งอ่ะเขาถาม
ลุกนั่งไหมครับหรือจะลองชนกันเหมือนเดิม
หรือจะนัวลุกนั่งก็คือไอ้ถ้าใครชนใครก็รออีกตีหนึ่งก็รอพี่ถ้ามี3ตี
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องมาห่วงช้อนห่วงอะไร
ใช่
ครับ
เหมือนจะมี6 0อีกตีหนึ่งอ่ะลองถาม6 0ดู
ได้ลองมาคบกันก็ได้
ได้พวกผมได้อยู่
โอ้สุดไม่ได้มามั้ง
เอ้ยมึงนับดิ
เนี่ยครับ60พี่แจ๊ค
มาเหรอ
เห็นมาคนเดียวนะ
เฮ้ยตาย
สวัสดีครับ มายืนทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มายืนทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
อะไรโทร
เฮ้ยงานก็อยู่หลังเฮ้ย
มาดูเนี่ยครับมาดูเขาเล่นกันเนี่ย
เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
หืม
ชื่ออะไรครับ
คุณยังไงครับ
ชื่ออะไรครับ
ไอด้าครับ
ผมชื่อ ไอแจ็คนะครับผม
ไอฮะ มีไอด้วยเหรอครับ
อ้าวคุณชื่อไอด้าไม่ใช่เหรอ
ใช่
ผมชื่อไอแจ็คครับ
<laughs> โอเคไอแจ็ค
ไม่สิผมชื่อไอแม็กครับผม
คืออะไร
ไอแม็กมาเจตตี้
คืออะไร
แต่งตัวแบบ
ไอแจ็ค
สวยนะครับเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ
กากเฉย
ทำไมแต่งตัวสวยจังเลย
ทำไมพี่เท่
เออ
อิจฉาลาบูบูที่ได้อยู่ กับคุณนะจริงๆแล้ว
ไปว่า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 ไปล่ำไป
ชอบ โดนใจ
ผมชื่อไอ้ดาบนะครับผม
หลายชื่อนะคะเนี่ยหลายใจด้วย
มีใจเดียวครับลองเอามือมาจับดูครับเต้นตึกตักตึกตักตึกตักมันเต้นหัวใจผมเต้นผิดจังหวะครับวันนี้เต้นแบบ
ใจดี
เต้นแบบจังหวะไอด้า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 เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนเล่นดีซีเนี่ย
จังหวะนี้ครับยังไงครับ
อะไรเนี่ยไอไม่ไข่มาใครอะ
ถือไม้ออกมาครับถือไม้ออกมาแล้ว
DC คืออะไรครับ
จังหวะ
DC DC DC
อ้าวของมึงเหรอน้องตัวเดียวเมื่อกี้พี่เคมไปแล้ว
เหลืออีก52วินาทีครับจังหวะนี้
คืออะไรพี่
คิดอยู่ครับว่าจะทำยังไง
เมื่อกี้พี่เคมไอเด็กไอ้ไข่ไปนะโทนี่น้องอย่าร้องเลย
สวย
เอาไม่ใช่โทนี่ด้วยยี่โทนี่อยู่นู่น
เจอทิปเปอร์เอสพี่
เจอ Triple S อย่างนั้นเหรอ Triple S อย่างนั้นเหรอไอ้ดูไอ้กล้องจับกล้องจับสองตามองสองตาชายมองมาสองตาชายมองมาชายมองชายมอง
ครับจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้
อยู่เป็นแก๊งแน่นอนพวกกูเดียวนี่นะไทยแลนด์แน่นอนไม่ใช่มิโกพวกกูมีแผนฟิลไลกูเป็นซิโกไม่มีทางแพ้พวกกูเริ่มจาก zero เริ่มจากศูนย์สักวันต้องบินไปไกลกูไม่ใช่จ้าฟูแล้วกูไม่รู้ว่าใครปิดตาปิดหูกูไม่ได้ยินอะไรหลบไปไอ้หนูพอสำหรับกูกากไป
กูทำกันเป็นงานเข้าใจว่าไม่มีปัญญาว่าไม่กดอ้วนมันกันแล้วแล้วก็แฟนมึงชี้ข้างกูคนที่เคยมากูไม่ได้จ่ายเงินด้วยซ้ำที่ชีวิตแต่กูเลี้ยงลูก
สาวไม่ชอบมึงเพราะว่ามึงแตกไวที่พวกมึงดูดิหรือว่าพวกมึงแดกไปเรื่องที่เกิดทุกอย่างพวกมึงดูอยู่แก่ใจกูกับพีซิกรู้จักกันตั้งแต่ไหนแต่ไรกว่าจะแรปได้กูแรปกับเมทันนอมปีปีก่อนที่มึงจะด่ามันก็คนมองดีๆตอนนี้มันก็เข้าปีที่5ก่อนที่พวกกูไม่จะได้ไป on TV แต่พวกมึงหายทันตาอยู่กับแกกูให้สหายนำพากูเขียนเพลงกันมาตั้งหลายพันบาทและพวกกูก็จะรวยเพราะเพลงไม่ใช่เพราะขายกัญชาขอแนะนำให้มึงไปอีกล็อกจะไปฟ้อนดำไทยหรือจะไป beatbox และกู comeback มึงจะมากี่ล็อกแต่กูก็ยังแรปถึงจะเป็น beatbox
น้องกูเพิ่งบอกเมื่อคืน
แต่ว่าไม่ก็จะทำไมพวกมึงไม่ฟัง
มึงวิ่งหนีออกไม่ทัน
ทำไมตั้งกี่ปีพวกกูแม่งก็ไม่ทัน
เดี๋ยวกูจะกอกลูกปืน
แค่มึงเสร็จกูยืนให้ตาม
เหมือนที่เมียมึงบอกเมื่อคืน
ว่าแต่มึงมันเย็นไม่มา
ที่กูไม่นิดกลับมาของมึงยังไม่ถึงโป้งเดียวมึงหลับกูรับประกันไม่ฟื้น
ฝันลายหลอกล้อไม่มีทางได้ลืมให้ใจใครไปแล้วกูไม่คืนที่ของกูยังพอให้ยืนอย่างมึงไม่เกินอย่าเดินใกล้ปืน
โดนไปโคตรหนักแต่พวกกูยังไม่มึนมีแค่ตะกัวลูกก็ไม่มีลูกอมให้กลืนอยู่เป็นแก๊งแน่นอนพวกกูเดียวนี่นะไทยแลนด์แน่นอนไม่ใช่มิโกพวกกูมีแผนฟิลไลกูเป็นซิโกไม่มีทางแพ้พวกกูเริ่มจาก zero เริ่มจากศูนย์สักวันต้องบินไปไกลกูไม่ใช่จ้าฟูแล้วกูไม่รู้ว่าใครปิดตาปิดหูกูไม่ได้ยินอะไรหลบไปไอ้หนูพอสำหรับกูกากไป
กูทำกันเป็นงานเข้าใจว่าไม่มีปัญญาว่าไม่กดอ้วนมันกันแล้วแล้วก็แฟนมึงชี้ข้างกูคนที่เคยมากูไม่ได้จ่ายเงิน
เอาความตายกูเป็นลากวิญญาณให้ประสาทตายยันมึงตายหาจริงจังทำให้กูฉุนหยิบกระสุนยิงปังก็ไปตรงหน้าผากทะลุหน้ากากตีนยันยืนปิดปิดกูทำมึงไงายเก่งภาพคนเยอะเอาสหายเจ๋งรอบนี้กูมาทำความสะอาดกูเป็นฉลาดคืออย่างน้อยมึงเองก็หายเหม็นมึงวันละแวงแล้วมันสายเว้นฝังไว้ในสมองมึงคือหมายเนมมึงควรจะเงียบไว้ให้สนิทนานๆเก็บเสียงยืนยันเอาไว้ไอเวนแค่หมายเฟ้นถ้าไม่ใช่มึงก็ชัดอัพทุกสารทิศให้พวกมึงรับทราบกูฉลาดวานแต่มึงปาปักเป้าเวลาไปยืนกูเลยต้องเมินละครน้ำเน่าเชี่ย
What the fuck bitch
อยู่กันเป็นแก๊งแน่นอนพวกกูเดียวนี่นะไทยแลนด์แน่นอนไม่ใช่มิโกพวกกูมีแผนฟิลไลกูเป็นซิโกไม่มีทางแพ้พวกกูเริ่มจาก zero กูเริ่มจากศูนย์สักวันต้องบินไปไกลกูไม่ใช่จ้าฟูแล้วกูไม่รู้ว่าใครปิดตาปิดหูกูไม่ได้ยินอะไรหลบไปไอ้หนูพอสำหรับกูกากไป
เพลงกูทำกันเป็นงานเข้าใจว่าไม่มีปัญญาว่าไม่กดอ้วนมันกันแล้วแล้วก็แฟนมึงชี้กันกูคนที่เคยมากูไม่ได้จ่ายเงินดูสักทีชีวิตแต่กูเรียนรู้เปล่า
ไม่แพ้ทางหรอกครับแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็รู้ จำไม่ได้ที่เขาไปซ้อมกันอะนะ ไอ้หนุ่ม ที่เขาไปนั่งซ้อมกันอะเขาซ้อมมากี่เดือนในเฮีย
ขอบครับพี่ผมครับผมครับ
ผมครับพี่
ครับผม
เกาะบนไป
อะโซโคนิจิวะอาจากาจากา
ฮัลโหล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 บวกห้า
ไม่กูตีไปเยอะนะ กูตีไปเยอะนะ
คือแก๊งอะไรวะไอ้แจ็คที่มีไม้บวกห้าด้วยเหรอแก๊งนู้นอ่ะ
มีหลายแก๊งแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยที่เวยังมีเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้
มันคือไอ้อิมเว้ยมันดวงดีเหรอวะ ไม่ได้ตังค์เยอะนะ
มันโดนกูนะมันโดนกูนะบวกห้ามันโดนกูนะหมายไม่กล้ามาวัดเลยกูนะเมื่อกี้เอามีดมาลุมกู5 ตัวนะ
ถูกเราเห็นอยู่อย่างนี้
ภาพมีให้เห็นไอ้เหี้ย
ถูกต้อง
ไอ้บอลไอ้จีนอมตีบวกห้าทีเดียวเลยเหรอ ไอ้จีนอสทีเบเนสตีบวกห้าทีเดียวเลย